ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมฟิวเจอร์นี่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม
ความรัก
อะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับอืม ก็จะเกมวาดภาพนะครับตอนนี้ผมก็ได้ความรักตอนนี้ก็อยู่กับน้องสิกเหมือนเดิมครับโอ้โห
ความรัก
มึงวาดอะไรมึงเนี้ย
ความรักไง
ความรักอะไร ขอเบาเสียงก่อน ดังเกินครับ วาดความรักก็ต้องหัวใจสิ
ผมอยากวาดอย่างเงี้ย
เงียบเราจะวาดหัวใจฮึบ อันเนาะอันเนาะหัวใจเองกับขี้หมาแสด ผมจะวาดหัวใจแตกหัก
ความรักกลายเป็นหัวใจแตกหัก มันมีที่ไหนบ้างเนี่ย
ดูว่าไอ้เหี้ยอิงกับตัวเหี้ยเนี่ยโอ้โหสัตว์ เอ้า เอ้ากูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ใช่ว่าเด้งนะ กูนี่ร้องไห้เลยนะ อันนี้อุตสา เราต้องวาดอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ความรักเหี้ยอะไรมึง โอ้บยีระบายเหย
ฮีโร่บายเหยอะไรมึง พูดดีๆหน่อย
ไอ้อย่างนี้คุณฟิวเจอร์วาดอะไร กูยังไม่เข้าใจว่ากูวาดอะไร ตัวนะ
อูคนนี้แรงเงาด้วยอ่ะกูแรงเงาตามดีว่ะ กูมันสายก๊อปปี้อยู่แล้ว กูรู้แล้วว่าต้องวาดยังไง
ไม่ไม่ไม่มันไม่สวย มันมันปิ๊บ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 มีปีกด้วยอ่ะ
กูก๊อปปี้คนอื่นแป๊บ สวยไหม แล้วกูเสือกวาดวาดปีกไม่เป็นด้วยนะ
คุณฟิวเจอร์มันวาดนอกครับมันวาด กูวาดหัวใจไม่เป็นเนี่ยประเด็น
อันเนาะน่ารักน่ารักปีกสองแอ่ง
อะไรอย่าง อ๋อวาดอย่างนี้เหรอ
แล้วก็สีเทา ใช่ไหม เออ ของมันสวยกว่ากูอีก
ของใคร
อู้ดูคนนี้สิความรัก อะไรเนี่ย น้องปงปายอะไรมึงเนี่ย
กูว่ามันเป็นความรัก
ปีกกูโคตรเล็กเลย ใครว่าเราสวย คุยไร ฮ่าฮ่าฮ่า
วาดด้วยดินสอก็ได้ว่ะความรัก ว้าว
มันยังไม่ออกมาเลย ซิก
อะไร
เอาออกมาแล้ว
แบตเตอร์
ว้ามาด้วยนะ
สีแดง บ้ง
อีกยี่สิบสามยี่สิบสองวิแล้วยี่สิบเอ็ดแล้ว
มัง
แค่เนี้ย
ทำตาคนด้วย
แค่เนี้ย
เออแค่นั้นแหละ
ตาแดงด้วยนะไอ้สัตว์
ช่างมัน
ช่างมันได้กี่กิโล
เออช่างมัน
บาทสองบาทกูก็เล่นนะ นี่น้องสิก ให้กูกู สิกให้พี่หน่อย สิกให้พี่ดิ
ไม่เย่
จำไว้
เย่ให้กูหนึ่งคน
กูให้นี่ดีกว่า เออเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวผมให้หนึ่งอันแล้วกัน ว้าวอันนี้สุดยอด ก็จะฟิลแล้วก็ปาด ดอกไม้มึงว่าทำไมเนี่ยดอกไม้อ่ะ เอ้ากูไปให้ใครเฉย พี่ฟิวเจอร์ได้สองอันก่อนอ่ะ
แผล
เออ เมื่อกี้หนูให้หนึ่งอันแล้วมันก็ให้หนึ่งอันนะ
มึงตกรอบมึงมากระจอก ไอ้สิจะได้คนนี้ชนะ
คนนี้ชนะเหรอ
ใช่
เนี่ย
คนนี้ชนะ กูได้หัวใจบวกแปด
หนูได้หัวใจบวกสี่
จอกไงมึงอะ
เอาไหมไหม
ครอบครัว ฉันใช้เวลาในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาโอ้โหไอสัตว์ ฤดูใบไม้ปลาย
ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ภาษาอังกฤษกูอ่านออก
กูอ่านไม่ออก อันนี้
เมาหมูหยองไม่ใช่พี่แป้งเว้ย หายโอโหเฮ
อะไรอ่ะ
ไม่บอกบอกมันก็ควายสิ
อ้าว
ไปไกลๆตีนกูเลยมึงอะ ไอ้นี่มันชอบสายก๊อปปี้ครับ
กูขอโป๊ก๊อปปี้แป๊บ
ไอ้เซ็กจะบังกูไหมเนี่ย ไปล่อคนอื่นมันไป
ได้ได้ได้ อันนี้มากระติกน้ำใช่ไหมเนี่ย นมใช่ไหม ไม่ใช่
หนมพ่องอะ
อะไรเนี่ย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงใช่ไหม
มึงอ่านว่าอะไรนะ
อะไรวะ เสีย
เสียพ่อง
อะไรวะ นางเงือก
หนังเงือกพ่องอ่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงพ่องอ่ะ
หัวผู้หญิง
หัวผู้หญิงพ่องอ่ะ
อะไรวะ
กูได้ที่โหลแน่นอน
หัว หัวฟักทอง
ไม่
ฟักทอง
ไม่
วันเลนไทน์
เออ
โอ้ย
กูจะรู้ได้มึงเนี่ย ฝึกอ่านหนังสือด้วยนะมึงเนี่ย สีเหลือง สีดำสำดี ดูหัวฟักทองกูไอ้สัตว์กับตัวเหี้ย สีเหลืองใช่ไหมเออ สีดำสีดำ หนึ่งสอง สองมั้ง อืมกูมันเทพนี่ไอ้สัง ก็สีเหลือง ลบตรงนี้แล้วก็มาลบตรงนี้จุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ เสร็จแล้ว
หัวฟักทองเลย
ฟักทองไหมครับไง เขียนอะไรเนี่ยควาย สิกมึงมาดูกูนี่ สิก
อะไร
มาดูตรงนี้
ไหนอะ ไหน ตรงไหนอะ ตรงไหนตรงนี้เหรอ
สวยพ่องอะ
น้องอะไรเนี่ย
น้องน้องขุดหน้าพ่อมึง สวยพ่อง สะดา แล้วเดส อืม
ของกูน่าจะเสร็จ ยังพอมีเวลา
โอ้โหดูคนนี้ดิได้ที่หนึ่งแน่
กูไม่ดูละ เดินผ่านหน้า
มิวสิกมึงวาดอะไรมึงเนี่ย
ย้อนกลับย้อนกลับรีบเออแค่เนี้ยพอละ เพิ่มตาเพิ่มตาเพิ่มตา
ไม่ทัน ไอตัวปลอม
โอ้ยตาเดียวโอ้ยมีคนให้กูคนแรกเลย
สิกมึงให้พี่หน่อยดิ
ไม่
จำไว้ กูให้คนนี้ดีกว่าเว้ย ยังไงมึงก็ตกรอบอ่ะ กูจะให้คนที่ไม่สวย
กูไม่ให้ใครสักคน
มึงมันสายงกไงมึงไม่ได้หัวใจบวกแน่
นี่ดีกว่ากูให้รัวเลย เรามันฟูชีนะคุณจีโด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 
อะไรเนี่ย โอ้ครับความน่ากลัว นักรบท่อง นางเงือกน้อยเออสัตว์นอนแป๊บ
โอ้ย
เย้ยอะไรมึง โคตรอยากนอนเลยตอนเนี้ยสี่ทุ่ม
สีทุ่มเฮียอะไรล่ะ
<laughs> ตอนกลางวัน โคตรอยากนอนเลย นางเงือกน้อย
เริ่มแล้วเหรอ เริ่มหรือยังยังไม่เริ่มใช่ไหม อะไรเนี่ย ทำ กว้าย ว้ายเละเละเละ
อะไรมึง
ไม่มีอะไร
ช้าจัง ไอ้มาหมูหยองตัวปลอม ใช่ ไอ คน ชอบเอ้ย ชอบ กอบกปี้ กูก็ชอบกอบอ่ะไอสัตว์เขียนไม่ทันเขียนไม่ทันละ ความ นางเงือกน้อย ความอะไรมึงไอ้มิวสิก
อะไร
มึงเขียนอะไรเนี่ยคออัวมอความ
ก็ ก็กูเขียนว่าความ
นางเงือกน้อยกูวาดยังไงดีวะ
วาดยังไง
กูวาดไปเรื่อยแม่งละสัตว์
ยังไงเราก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดีเนาะ
นี่ นี่นางเงือกโกสวยชิบหายเลย
อาคลิปอยู่ไหม
อัดอยู่เว้ย
อ๋อตรง
นี่ครับนางเงือกผม โคตรสวยเลย เสร็จแล้วนางเงือก
ไหนงางอก แม่ง กำลังวาดนางเงือกกลัววาดไม่สวยนอนไป
ขอตัดคลิปตอนที่เกมเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมได้ตัดคลิปมา ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ